มาดูนะครับเป็นการเอาชะโดนะครับ แล้วก็ปลาปิเรนย่านะครับ มาอยู่ในตู้เดียวกันนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับเป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้วนะครับ เมื่อมาอยู่ด้วยกันนะครับ มันต้องมีคนหนึ่งไปคนหนึ่งรอดแน่นอนครับ มาเริ่มกันแล้วครับชะโดเริ่มก่อนครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแน่นอนครับเพราะเป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าสองตัวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ถ้าตามธรรมชาติแล้วสองตัวนี้ไปอยู่ไหนบรรลัยที่นั่นครับ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เรียบร้อยหมดครับ แต่วันนี้มาอยู่ในตู้เดียวกันครับ มาดูว่าใครจะรอดครับ มันก็ตอดกันไปเรื่อยนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแน่นอนครับ มาดูกันว่าจะมีตัวไหนพลาดท่าหรือเปล่าครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนจะได้เปรียบกว่ากันครับ มาดูนะครับเป็นการเอาชะโดนะครับ